ครับตอนนี้เรามาขึ้นสะพานนะครับที่ ย่านคลากกี นะครับ
มือตุ๊กตามือแน่นแน่นมืออ้วนอ้วน นี่ใส่ใส่ใส่ข้อมือใส่ข้อมือ
บริเวณฝั่งนู้นเป็น River Point นะครับ River Point
เขาเอามือ
Riverside Point
ค่อยได้
ครับ คนเที่ยวมากนะครับช่วงเย็นๆกลางคืน แสงเสียง มีผับมีบาร์จำนวนมาก แถวย่านคลากกีตรงนี้ ดีมากเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นย่านจุดเอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับที่ คนชอบมาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ สวยงามมากนะครับ เรือนะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังนู้นนะครับ เรือ นะครับ เป็นแหล่ง ทานอาหารตอนเย็นตอนค่ำกัน นะครับ ครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ประชาชนชาว สิงคโปร์ เอ่อ แล้วก็ ต่างชาตินิยมมา เที่ยวกันนะครับ ตอนกลางคืน River Point นะครับ River Riverside Point ตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับ